เนียนกริบเลยเขาพับเข้าไปใต้ฝากระโปรงนะงานเย็บดีมากเลยดูไม่ออกอะว่ามันติดฟิล์มอยู่สวัสดีครับผมวรวุฒิอุ่นใจนะครับคนก็เรียกกันพี่หมูเยอะเป็นอดีตผู้ก่อตั้งบริษัท OfficeMate นะปัจจุบันก็เป็น CEO บริษัท OKOL ครับเราหามานานแล้วไอ้ฟิล์มที่สามารถจะทำให้รอยต่างๆเหล่านี้เนี่ยพอเรา wrap รถไปใช้ไปสักพักถึงแม้จะโดนกิ่งไม้ขูดขีดหรือสะเก็ดหินเนี่ยแล้วมันกลับมาคืนสภาพสวยเหมือนเดิมไม่ต้องเป็นรอยสะเก็ดหรือเป็นขนแมวหาอยู่หลายที่ครับสุดท้ายก็มาลงตัวที่ ARCTIC Film ดูจากการกันรอยสะเก็ดการฟื้นตัวของตัวฟิล์มหรือแม้กระทั่งเวลาที่หยดน้ำลงมาก่อนนี่มันออกมาเป็นเม็ดๆนะฮะไม่ไม่มาเป็นเส้นๆเฮ้ย wrap ฟิล์มไปแล้วรถเราจะสีเปลี่ยนหรือเปล่า รถก็ยังเงางามเผลอๆเงางามกว่าเดิมด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องชื่นชมทาง ARCTIC Film ครับเนี่ยเนี่ยดูรอยพับอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยเนียนกริบเลยเขาพับเข้าไปใต้ฝากระโปรงนะมันไม่เห็นเลยว่าเป็นรอยไฟหน้ารถคันนี้นะเราก็ติดฟิล์มเข้าไปทับด้วยเหมือนกันเพราะเราไม่อยากให้มันเกิดสะเก็ดอะไรไปโดนไฟแล้วไม่ได้แค่ติดแค่ฟิล์มนะฮะเรายังมีตัวแผ่นกันแตกกระจกหน้ารถอีกซึ่งก็ติดไปด้วยอีกส่วนหนึ่งรถคันนี้เนี่ยหลังคาเป็นกระจกชิ้นใหญ่มากเราก็กลัวมันแตกเราก็ติดแผ่นกันแตกที่หลังคาด้วยโดยที่มันจะไม่ไปรบกวนระบบไฟอะไรต่างๆของหลังคาสกายไลท์ของ บี เอ็ม Series เจ็ดคันนี้ถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยมันไม่มีอย่างเงี้ยครับรถคันนี้เนี่ยไม่ได้แค่ติดฟิล์มแต่เพียงภายนอกนะครับภายในทุกชิ้นที่เห็นเนี่ยเราก็ติดฟิล์มหมดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอซึ่งอันเนี้ยควรติดนะครับเพราะว่ามันเหมือน touch screen ในจอโทรศัพท์มือถือแล้วครับถ้าเราไม่ติดฟิล์มเนี่ยบางทีมันก็เกิดเป็นริ้วรอยต่างๆได้พอติดฟิล์มขึ้นมาเนี่ยเราก็จะใช้งานไม่ได้อย่างสบายใจเหมือนติดฟิล์มโทรศัพท์มือถือแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขามีอะไรที่ทีเด็ดกว่าที่อื่นคืออะไรที่ละเอียดอ่อนอย่างเช่นตรงเกียร์ตรงอะไรตรงเนี้ยเขาติดฟิล์มแบบไม่ใช้น้ำนะครับซึ่งมันปลอดภัยกับรถมันไม่ไปทำให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในซึ่ง รถยุคนี้เนี่ยมันเหมือนคอมพิวเตอร์ติดล้อถ้าเกิดเราไปติดฟิล์มแบบน้ำเนี่ยผมว่ามันเสี่ยงกับการที่ทำให้รถมีระบบอิเล็กทรอนิกส์รวนขึ้นมาเนี่ยมันแก้ยากแล้วมันปวดหัวมากเลยถ้าเกิดปัญหาแบบนี้เท่าที่ตรวจดูงานนะครับทำได้ปราณีตเรียบร้อยแบบเรียกว่าไม่รู้จะเอาอะไรมาตินะครับนะฮะรอยต่อต่างๆหรือจุดเล็กจุดน้อยเนี่ย เก็บงานได้เนียนกริบเลยนะฮะก็อยากจะเชิญชวนนะครับผมว่าคนที่ wrap รถทุกคนเนี่ยเป็นคนรักรถแต่ถ้ารักมากๆเนี่ยต้องมา ARCTIC Film ครับ